เออ สีได้อยู่ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง violinvinzy นะคะทำไมถึงทำช่องนี้ขึ้นมาสำหรับช่องนี้นะคะ ถ้าใครมาถามหาประโยชน์ที่จะเกิดจากช่องนี้ก็คือบอกเลยว่าไม่มีนะคะทำเพื่อความบันเทิงของเจ้าของช่องล้วนๆเหตุผลที่ทำช่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะบันทึกเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องของตัวเองให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน คือในช่องนี้จะมีอะไรบ้าง เราก็ได้สอบถามเพื่อนของเราจำนวนหนึ่งว่าจะเลือกเรื่องอะไรมาเป็นเรื่องแรกดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เรื่องแล้วทุกคน ก็คือเรื่อง คนไม่ดูหนังนะคะ ไม่ดูซีรีส์ ไม่อ่านหนังสือ ไม่อ่านนิยาย แล้ววันๆเขาทำอะไร เรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่แบบหลายๆ คนก็น่าจะสงสัยเนาะ แล้วก็ให้ความสนใจดูจากผลโหวตเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้คือผลโหวตคือมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ต้องมาเล่าที่มาหรือว่าเหตุผลก่อนเนาะ คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเพราะตัวเราเอง เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่จับใจความไม่เก่งเขาเรียกว่าอะไร เราเป็นคนที่รับรู้อะไรมาแล้วประมวลผลไม่เก่งอะทุกคน คือตอนเด็กๆอะเราดูละครใช่ไหม แล้วพอเราดูไปอะเราก็ต้องแบบถามคนข้างๆตลอดเลยว่าเออทำไมอะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วอันนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาทำมันคืออะไร คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบว่าจับใจความอะไรอย่างเงี้ยไม่เก่งเลย คือไม่รู้ถึงแบบว่าแก่นสารเรื่องราวของเขาว่าแบบเออสรุปมันคืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออเราเป็นคนที่แบบว่าไม่เก่งเรื่องพวกนี้เลย ถ้าเป็นแบบละครไทยอะนะ ละครไทยคือละครไทยอะมันมีความแบบพล็อตเดิมๆใช่ไหมเออพอเป็นช่วงที่แบบว่าโตขึ้นมาแล้วอะมันก็ทำให้เราแบบเริ่มรู้เรื่องแล้ว มาในเรื่องของหนัง อันเรื่องหนังเนี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบพูดกันมาตลอดเลยอะว่าทำไมถึงไม่ดูหนังวะอะไรอย่างเงี้ย ขอเล่าเรื่องการดูหนังของเราก่อน ตั้งแต่ตอนแบบเด็กๆเลยนะ เราดูหนังเริ่มดูหนังก็คือดูหนังไทยนี่แหละ ก็ยังโอเคนะ ดูหนังไทยยังแบบว่ายังเข้าใจได้ง่าย แต่แบบว่าลองมาดูหนังฝรั่งดูแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจยากมากๆเลยอะเพราะว่าหนังฝรั่งมันจะมีความแบบซับซ้อนมากกว่าหนังไทย ด้วยความที่เราเป็นคนที่จับใจความไม่เก่งอยู่แล้ว แล้วเราก็เข้าใจยาก เป็นคนที่เข้าใจอะไรยาก เป็นคนที่สมาธิค่อนข้างจะสั้นนะ คือจดจ่ออะไรกับอะไรไม่ได้นาน มันยิ่งทำให้เราแบบไม่อยากดู แล้วพอดูไปเรื่อยๆ เราจะง่วงอัตโนมัติเลย ซึ่งไม่ได้หมายความว่าหนังมันไม่ดีนะ แต่ว่ามันเป็นเพราะตัวเราเองแบบดูไม่รู้เรื่องเอง แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่พยายามดู เราพยายามดูหลายครั้งมากเลย ถึงแม้ว่าจะเปิดพากย์ไทยแล้ว บางทีก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี มันอยู่ที่พล็อตเรื่องแหละเออที่มันแบบอาจจะซับซ้อนเกินไปทำให้คนเข้าใจยากอย่างเราอะไม่เข้าใจ แล้วพอแบบสมมุติว่าเราไปดูกับคนอื่นใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราไปถามเขาอะมันก็จะยิ่งทำให้เขาแบบรำคาญขึ้นไปอีกอะหรือเราอาจจะไม่เหมาะที่จะดู มันอาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายหรือ relax อะไรอย่างเงี้ย มันกลับทำให้ เราอะดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบทำไมเราไม่เข้าใจวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ มันยิ่งทำให้เราไม่เป็นเรา ก็เคยมีแบบตอนเด็กๆนะที่พี่ของเราเนี่ยชอบดูหนังเรื่องหนึ่งมากเป็นหนังฝรั่งนี่แหละที่แบบเออชื่อดังอะแล้วที่มันมีหลายๆภาคอะคือมีแต่คนบอกว่าถ้าดูเริ่มดูเนี่ยภาคหนึ่งก็คือแบบเข้าใจง่ายที่สุดอะพี่เราเปิดภาคหนึ่งพอดีเราก็เลยแบบดูด้วย ตอนนั้นอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราเด็กหรือเป็นเพราะเราเข้าใจยากเอง ตอนนั้นเราดูไม่เข้าใจเลย ขนาดภาคแรกที่เขาว่าเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว เรายังไม่เข้าใจก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบทำไมเราดูหนังแล้วเราไม่เข้าใจเลย ที่เล่ามาเมื่อกี้มันจะเป็นช่วงแบบช่วงเด็กช่วงเด็กมากๆประมาณประถม <laughs> ก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามนะพอมามอต้นอ่ะก็แบบก็พยายามแบบพอใครที่เขาดูหนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พยายามจะลองดู แล้วก็เหมือนเดิมค่ะจบด้วยการที่แบบไม่รู้เรื่องอะพอดูไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไม่อยากดูแล้วทำให้เราแบบไม่ดูเนี่ยขนาดพูดยังไม่เข้าใจเลย การไม่ดูหนังของเราอะมันมีผลอะไรไหมบอกเลยว่าไม่มีผลกับตัวเรานะแต่ว่ามีผลกับคนอื่นมันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบเพื่อนที่สนิทอะเขาอยากที่จะให้เราดูหนังกับเขาก็ด้วยความที่เราแบบไม่ดูดูไม่เป็นเออใช้คำว่าดูไม่เป็นแล้วกันด้วยความที่เราแบบดูไม่เป็นคือเข้าใจยากนั่นแหละแต่ว่าอะถ้าไหนๆชวนแล้วก็ลองไปดูอะไรเงี้ยพอเราดูไปสักพักอะคือเราหลับ <laughs> หลับจริงๆคือแล้วพอเราดูแล้วเราก็หลับใช่ไหมเพื่อนก็งอนไปอีกหนึ่งกลุ่มก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เพื่อนงอนเราเพราะว่าเราดูหนังไม่รู้เรื่องคนที่เข้าใจก็มีนะแต่คนไม่เข้าใจก็มีเหมือนกันพอไม่เข้าใจเราตรงนี้เราก็อยากให้คนที่รักการดูหนังอะเข้าใจคนที่ไม่ดูหนังด้วยว่าพอคนมันไม่ดูจริงๆอะถึงแม้ว่าจะดูหนังที่สนุกแค่ไหนก็ไม่ได้ทำให้คนนั้นแบบรู้สึกสนุกไปด้วยอยู่ดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะที่เป็นเพื่อนดูหนังกับเขาไม่ได้จนทำให้แบบเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีไปเลยแต่ว่าเราเป็นแบบนี้จะให้เราแบบดูแล้วก็สนุกไปด้วยก็คงไม่ได้สู้ให้เพื่อนแบบไปหาคนที่เหมาะที่จะดูหนังกับเขาดีกว่าอ๋อแล้วก็อีกเหตุการณ์เหมือนกันแล้วก็มีเพื่อนเราอะแนะนำหนังที่เพื่อนบอกว่าสนุกมากๆอะแล้วคือแบบเราก็ลองดูไปใช่ไหมลองดูไปสักพักหนึ่งอะแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมก็คือแบบเราไม่เข้าใจพอเราไม่เข้าใจแล้วก็เลยแบบไม่อยากดูต่อมันก็เป็นความรู้สึกเดิมแล้วทีนี้แบบเพื่อนก็มาถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเราก็บอกว่าเออเราดูไม่เข้าใจแล้วเราก็แบบยังดูไม่จบอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็งอนเราอะก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันจะให้เราไปดูแล้วให้มันรู้เรื่องมันก็ มันก็ไม่ได้อะเพื่อนสนิทของเราอะก็คือเป็นแบบคอหนังเลยนะคือดูหนังเก่งเลยแหละแต่ว่าเราก็ยังสนิทกันได้นะทุกคนคือแบบคือเพื่อนสนิทเราก็เป็นคนที่ชอบดูหนังมากๆแต่ว่าเราเจอกันทีไรอะเราก็ยังคุยกันได้แบบคุยกันได้แบบปกติก็ยังมีเรื่องให้คุยได้ตลอดทุกครั้งเลยอะถึงแม้ว่าเขาจะชอบดูหนังมากถึงแม้ว่าเราจะไม่ดูหนังเลยเออแต่เรามีเรื่องอื่นๆที่มันคุยกันได้เราอยู่ด้วยกันเราก็ไม่คุยเรื่องหนังกันเพราะว่า เราไม่เข้าใจแน่นอน มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเราในการที่เราไม่ดูหนังอะมันอยู่ที่คนมากกว่าว่าคนนั้นเขาจะยอมรับในการแบบที่เราไม่ชอบดูแบบมากแค่ไหนอะซึ่งคนที่ยอมรับไม่ได้ก็ให้เขาไปหาคนที่แบบว่าดูได้ก็แล้วแต่ความสบายใจของเขา แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่ชอบดูหนังก็เป็นสิ่งที่ดี มันแบบมันได้ประโยชน์เยอะมากเลยเพื่อนที่ชอบดูหนังอะคือเขาแบบเขาก็จะมีแบบคลังประโยคคำพูดอะไรจากหนังเยอะ ถ้าดูหนังต่างประเทศเนาะก็จะได้ภาษา ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย คือถ้าชอบดูแล้วแบบดูได้อะเออมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ แล้วยิ่งแบบเราเรียนสายภาษามาด้วยเนาะแล้วยิ่งแบบดูหนังหรือที่มันเป็นแบบภาษานั้นๆอะมันก็ยิ่งช่วยฝึกภาษาได้ดี มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีสำหรับเรานะ แค่ว่าเราอะไม่ถนัดในการดูหนังมากกว่าเฮ้ยผมมีความแบบ มันหางไก่ปะมีเหตุการณ์ไหนอีกอะจะมีแบบมีผู้ใหญ่แล้ว อันนี้เป็นผู้ใหญ่เขาก็ถามว่าแบบเราดูหนังอะไรอะไรเงี้ย แต่เราก็บอกว่าเออเราหนูเป็นคนไม่ดูหนังค่ะ แล้วเขาก็แบบว่า ไม่ดูหนังแล้วแบบเด็ก ๆทำอะไรอะแล้ววันๆทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กทุกคนมันต้องดูหนังเหรออะพอเขาถามมาว่าแบบอ่ะแล้วเด็กๆทำอะไรถ้าไม่ดูหนังก็เล่นไง <laughs> เราทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอนั่นพอเราต้องดูหนังอย่างเดียวเหรอ คือเราทำอย่างอื่นได้ เราแบบเราไปวิ่งเล่นได้ เราแบบตอนเด็กๆเราก็เล่นดนตรีแล้วก็เล่นดนตรีได้อะไรเงี้ย มันมีหลายอย่างให้ทำมากเลย คือมันไม่ใช่แบบแค่ดูหนังอย่างเดียว เราเล่นเกมอะเราเล่นเกมด้วย คืออยากให้คนแบบคอหนังทั้งหลายที่อาจจะทั้งวันแบบดูหนังทั้งวันอะก็อยากให้เข้าใจบ้างว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆที่มันสามารถทำได้นะ มันไม่ใช่แบบแค่ดูหนังอย่างเดียว มาในส่วนของเรื่องหนังสือบ้างทำไมเราถึงไม่อ่านหนังสือ มันก็คือแบบเหตุผลเดิมเลยทุกคน ก็คือเราเป็นคนที่เข้าใจยาก เราเป็นคนที่จับใจความยาก เออ คนโง่ <laughs> คืออ่านสมาธิสั้นด้วยอ่านหนังสือแล้วมันจะแบบมันจะสมาธิหลุดอะแล้วมันก็จะไม่รู้เรื่อง เราเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านตัวหนังสือเยอะๆ เรารู้สึกว่าอ่านตัวหนังสือเยอะๆแล้วมันปวดหัวมันแบบมันงงอะเราจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสั้นๆกระชับแบบดูแล้วแบบเข้าใจเลย ไม่ต้องมาอะไรแบบลึกลับซับซ้อนไม่ต้องมาอะไรที่มันเยอะ <laughs> ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ คือเวลาที่แบบมีงานหนังสือใช่ไหมไปได้นะทุกคนไปได้ ไปชอบไปดูอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบกูไปดูบรรยากาศเฉยๆคือไม่ได้ไปเพื่อซื้อหนังสือ มันก็จะมีเหมือนกันคนที่มาถามเราว่าหนังสือที่ชอบคืออะไรเราก็จะตอบว่า ไม่มี <laughs> ไม่มี เพราะว่าไม่อ่านหนังสือนะ <laughs> แต่ถามว่าเคยอ่านไหมเคยอ่านก็นิยายแจ่มใส ซึ่งก็แบบว่าก็โอเคน่ารักดี เฮ้ยแต่ว่าล่าสุดอะมันมีแบบนิยายที่เป็นแชทใช่ไหมนิยายแชทอ่านได้ทุกคนคือแบบดีใจอ่ะ คือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวหนังสือเยอะๆยาวๆแล้วมันก็จะเหมือนคุยกับเพื่อนใช่ไหมพอเราอ่านแล้วแบบมันเป็นแบบ bubble เป็น bubble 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 อะไรเงี้ยซึ่งอ่านแล้วมันแบบมันเข้าใจง่าย แล้วมันไม่ต้องแบบมาอ่านแบบคำบรรยายอะไรที่มันยาวๆที่มันเข้าใจยาก ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่านได้ เป็นนิยายที่เราอ่านได้นิยายแชทนะซีรีส์คือถามว่าเราดูซีรีส์ไหมเราดูแบบคือแทบจะไม่ดูอะดูประมาณแบบว่า 80% เราว่าสนุกกว่าหนังในความคิดของเรา คือเรารู้สึกดูแล้วเราเข้าใจง่ายกว่า ใช้คำว่าเราเข้าใจง่ายกว่าดีกว่า เพราะว่าซีรีส์มันมีความแบบแบ่งเป็นตอนๆใช่ไหม แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันสั้นแล้วมันแบบไม่ยาวมาก มีแบบอะไรที่มันให้ติดตามต่อ แต่ว่าก็เหมือนเดิมแหละ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำในชีวิตประจำวัน ยกเว้นเราจะดูซีรีส์ก็ต่อเมื่อคนที่เราชอบเล่น หรือว่าเป็นเรื่องราวที่เราสนใจ ซึ่งเรื่องราวที่เราสนใจก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ สมมุติว่ามีคนมาถามเราว่าช่วงนี้ดูซีรีส์อะไรหรอ แนะนำซีรีส์หน่อยก็แนะนำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ดูนะคะ ถ้าสมมุติเป็นนักร้องที่เราสนใจ นักแสดงที่เราสนใจก็อาจจะไปดู เอาจริงนะ บางเรื่องอะที่คนที่เราชอบไปเล่นอะเราก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงไม่ดูหนังนะ มันก็มีแค่นี้เอง มันก็มีแค่เราไม่เข้าใจ แล้วก็เราเป็นคนจับใจความได้ยาก ก็แค่ไม่เข้ากับเราอะทุกคน มันก็คือแบบแค่เหตุผลง่ายๆอะที่มันแบบไม่ได้มีอะไรแบบขนาดนั้นนะทุกคน แต่ถามว่าดูได้ไหมก็ได้ แค่ว่ามันแบบแค่เราไม่ได้อินกับการดูหนังแค่นั้นเอง ถ้าสมมุติแบบว่ามีเพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ย มีเพื่อนดูแล้วเพื่อนก็ช่วยแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ย สามารถดูได้ หรือแบบเพื่อนช่วยสรุปให้หน่อยว่าเรื่องมันเป็นยังไงหรอหรือเพื่อนช่วยแบบช่วยเล่า หรือบางทีแบบถ้าเพื่อน spoil มาก็ได้ คือเรารู้สึกว่าเราดู spoil หนังแล้วเรารู้สึกแบบเข้าใจง่าย มันจบ มันแบบรู้แล้วจบ คือแบบไม่ได้ชอบแบบไปลุ้นอะไรในหนังอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ ทั้งหมดก็คือเป็นเหตุผลเดียวที่เราเป็นคนเข้าใจยากแค่นั้นเอง ทุกคนอยากให้แบบคนที่แบบดูหนังเป็นชีวิตจิตใจอะแบบอยากให้เข้าใจว่ามันมีคนที่ไม่ดูหนังจริงๆ อย่าไปโกรธเขานะ ถ้าสมมติว่าเธอแนะนำหนังเขาไปแล้วเขาอาจจะแบบไม่ได้อินอะหรือว่าอาจจะไม่ได้ชอบอะคือมันไม่ใช่เพราะหนังของเธอมันไม่ดีอะเป็นเพราะว่าคนที่เขาไม่ได้ดูหนังหรือไม่อินกับดูหนังจริงๆอะมันอาจจะไม่ใช่ตัวเขาใช่ คือมันอาจจะเป็นตัวเธอแต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวเขาไง ก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้ คือเราเนี่ยเป็นคนที่แบบถูกงอนมาบ่อยแล้วอะเรื่องเนี้ย คือไม่อยากให้แบบมีใครไปงอนคนอื่นเพราะเรื่องนี้อีก อยากให้ทุกคนแบบมีความเข้าใจกัน แล้วก็เข้าใจในความชอบของแต่ละคนนะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนคำถามของเรื่องนี้เลยคือ แล้วถ้าเราเป็นคนไม่ชอบดูหนังแล้วเราทำอะไรในแต่ละวันใช่ไหม สมมุติว่าถามคนอื่นก็จะดูหนังอะแต่สำหรับเรานะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่เราว่างๆว่างๆไม่มีอะไรให้ทำเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคน